สวัสดีครับผมนะฮะอันนี้ก็จะมารีวิวนะครับเป็นโดรน ตัวใหม่นะครับเป็นในยี่ห้อของ LYZRC นะครับรหัสรุ่นนะครับ L900 Pro นะครับอันนี้ก็จะมีสีดำ นะครับ สีขาวสีส้มนะครับอันนี้ ที่ผมรีวิวก็จะเป็นตัวสีดำนะครับผม นะฮะก็ที่ผมขายก็จะสั่งมาเฉพาะสีดำนะครับตัวอื่นเวลาเราจับแล้วมันจะเป็นผิวแบบสีสกปรกนะครับ มันจะเป็นสกปรก สีดำดีกว่านะครับเป็นดำด้านนะฮะความละเอียดของกล้องตัวนี้เป็นมีทั้งหมด 4K กับ 6K นะครับ 4K กับ 6K ก็คือผม สั่ง 4K มานะครับถ้าผมสั่ง 6K มาผมก็ได้ความละเอียดเท่า 4K นะครับเพราะมันเป็นแค่ข้อมูล โลโก้ติดไว้เฉยความละเอียดจริงๆเราไม่มีอะไรไป ทดสอบมันได้นะครับผมเล่นมาหลายรุ่นแล้วไอ้ 6K 4K นะคือผมถ่ายออกมามันภาพแบบเดียวกันนะครับ ก็เอา 4K มาดีกว่านะมันก็ถูกหน่อย นะครับโอเคเดี๋ยวผมมาแกะกล่องให้ดูนะครับเดี๋ยวจะ กระเป๋า อันนี้จะเป็นแพ็กเกจ มาเป็นกระเป๋านะครับก็คือคุณจะหิ้วได้แบบนี้แล้วก็ สะพายได้ครับช่องนี้จะเป็นซิปเก็บอุปกรณ์เราจะเอาเป็นกระเป๋าเก็บของ เพิ่มเติมก็ได้นะครับคือเราเก็บอุปกรณ์เก็บ power bank พวกนี้เก็บมือถือเราได้มีสาย เกี่ยวนะครับสำหรับสะพายข้างอะไรอย่างเงี้ย แต่ละล็อตจะไม่เหมือนกันนะครับ บางครั้งจะเป็นกระเป๋า แบบนี้บางครั้งก็จะเป็นแบบกระเป๋ากล่องสี่เหลี่ยมนะครับ ก็จะมีช่องนี้อีกช่องนึง ครับเก็บอุปกรณ์ต่างๆได้ มันก็ดูแพงดีนะครับเวลาเราพกพาอะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคอะนะครับ เรามาแกะกล่องดู อันนี้ก็จะเป็นใบพัดสำรองนะครับ ก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ คู่มือก็จะบอกชิ้นส่วนของตัวลำนะครับว่ามีอะไรบ้างนะฮะ เวลา สั่งชิ้นส่วนสั่งอะไรแล้วก็วิธีการเล่น นะครับวิธีการชาร์จวิธีการเล่นก็คือมันจะเป็นภาษาจีนนะครับพวกนี้จะผลิตอยู่จีนทั้งนั้นนะครับจีนกับภาษาอังกฤษนะครับ นะฮะหลายคนก็จะทักมาถามโดรนผลิตจากประเทศอะไร มันเป็นคำถามที่แบบว่า จะเชิงย่ำยีหรือส่อเสียดอะไรหรือเปล่าทั้งๆที่คุณก็รู้อยู่แล้วนะครับ พวกนี้ก็จะผลิตจากจีนนะครับมันไม่มีผลิตยุโรปอยู่แล้วครับของเล่นทุกอย่างผลิตจีนหมดนะฮะ ก็จะมีแบตเตอรี่มาให้1ก้อนนะครับก็เป็นแบบมาตรฐานนะครับ รุ่นนี้จะให้แบตมา 7.4 โวลต์นะครับ 2,200 มิลลิแอมป์นะฮะ 16.28 วัตต์นะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันแอมป์เต็มหรือเปล่านะครับ แต่ก็อ้างอิงตามข้อมูลที่เขาระบุไว้ นะครับ นี่ก็เป็นตัวโดรนแบบพับนะครับ แล้วก็กางแขนออกนะฮะ นี่นะครับเป็นสีดำด้านนะฮะเวลาเราจับเนี่ยมือเราเวลาเหงื่อออกมันก็จะไม่เป็นขี้มือไม่เลอะนะครับ ถ้าเป็นสีขาวสีอะไรมันก็จะเป็นผิวมันๆจับไปมันก็จะดำๆสกปรกนะ ตัวโดรนนะครับบางมากนะฮะ อันนี้ยังไม่ได้ใส่แบตเตอรี่นะครับ กล้องนะครับ มีกล้องหลักกับกล้องสำรองนะครับ ก็คือมี2กล้อง มีไฟด้านหน้านะครับ มองดูหน้าตามันก็จะแบบ เท่ๆหน่อยคล้ายๆปลาดุกอะนะครับ มอเตอร์นะครับเป็นมอเตอร์ brushless นะครับไม่ใช่แปรงถ่านนะครับก็คือข้อดีของมันมันอากาศมันไหลเวียนได้แล้วก็มันทนความร้อนนะครับ ทนความร้อน แล้วก็มันใช้งานได้ยาวอ่ะถ้าเป็นมอเตอร์แบบธรรมดามันจะต้องทดเฟืองนะครับ ที่เสียบ่อยๆไม่ก็เฟืองรูดกับมอเตอร์พังนะครับถ้าพวกนี้ก็พังก็พังมอเตอร์อย่างเดียวนะครับ แต่ยากที่จะพังเว้นแต่คุณไปตกหนักๆมา แล้วก็อันนี้รีโมทคอนโทรลนะครับ รีโมทนะครับเป็นแบบ ดิจิตอลก็จะมีจอ นะครับ นี่ก็จะเป็นเสาอากาศ เปิดออกมาก็จะเป็นแบบขาจับนะครับ จะจับแบบนี้ก็ได้หรือจะระดับนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่ใครถนัดแบบนี้นะครับมันก็ปรับได้นะครับมือใหญ่มือเล็ก รีโมทตัวนี้จะมีแบตเตอรี่มาในตัว นะครับ เป็นดิจิตอล ก็คือแบตเตอรี่ในตัวก็จะให้มาเป็น LiPo 3.7 โวลต์นะครับ400 มิลลิแอมป์ นะครับข้อดีของมันก็คือไม่ต้องไปซื้อถ่านบ่อยนะครับเวลา แบตหมดก็ชาร์จเอานะครับ ก็มี รูเสียบชาร์จแบตหมดก็ชาร์จเอาแต่ข้อเสียของมันก็คือเวลานานๆไปถ้าแบตมันเสื่อมสภาพคุณจะไปหาแบตที่ไหนคุณจะแก้ไขด้วยตัวเองได้ไหมก็ไม่นะครับคุณก็ต้องส่งมาให้ผมทำนะครับแต่ข้อดีของมันก็คือไม่ต้องไปหาวิ่งซื้อถ่าน นะครับ ตัวนี้ก็จะปรับ speed ความเร็ว ตัวนี้จะถ่ายรูป และวิดีโอนะครับกด1ครั้งถ่ายภาพนิ่ง1รูป นะครับกดค้างถ่ายวิดีโอ ปุ่มนี้จะเป็นHeadless Mode นะครับก็คือ มันจะทำให้เรากลับหัวกลับหางได้ก็คือ ไม่ต้องสนใจหัวหางก็บังคับได้นะครับแต่แนะนำไม่ให้ใช้นะครับเดี๋ยวงง อันนี้ก็จะเป็นปรับมุมกล้องนะครับขึ้นลง ปุ่ม Return to Home ปุ่ม GPS นะครับปุ่ม Gyro ปุ่มล็อกมอเตอร์ นะครับปุ่ม Power อันนี้ก็จะเป็น ถุงอุปกรณ์เสริมก็คือผมแกะไปเรียบร้อยแล้วผมแกะเช็คทำการบ้านไปแล้ว นะครับถุงก็จะขาดไปหมดแล้วนะฮะ ถ้าหลายคนแบบดราม่านะครับเอ้ยเวลารับของพี่ของมือสองหรือเปล่าทำไมกล่องถุงอะไรมีรอยแกะ ผมแกะเองแกะดูนะครับ นะฮะแกะเช็คถ้าจะถามว่าเราแค่ดูด้วยตาเราก็รู้แล้วมันมีอะไรบ้างนะครับทุกอย่างอย่าลืมสายชาร์จมันอยู่ข้างใน ผมก็แกะเอาออกมาชาร์จด้วยนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่า นะฮะทุกอย่างไม่ต้องมีการเช็คนะครับขนาดเช็คแล้วส่งไปยังมีปัญหาเลยนะครับ ปัญหาไม่อยู่ที่ของปัญหามันอยู่ที่คน คนเล่นไม่เป็นก็จะปัญหาเยอะหน่อยถ้าคนเข้าใจเขาก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับผม นี่นะฮะอุปกรณ์เสริมก็ประมาณนี้ สายชาร์จชาร์จได้ทั้งแบตเตอรี่โดรนแล้วก็รีโมทนะครับ การใส่นะครับมันก็จะเป็นล็อกบังคับของมันมองด้วยตาก็รู้นะครับ แล้วก็ดันเข้าไป นะครับ แอปนะครับที่จะต้องใช้รุ่นนี้มันจะใช้ Wi-Fi 5G มือถือต้องรองรับWi-Fi 5G นะครับไม่ต้องเป็นเครือข่าย 5G ก็ได้ คือ Wi-Fi 5G นะครับ แอปที่ใช้นะครับจะเป็น HFun Pro ก็คือตัว H F U N P R O นะครับเนี่ยเข้าไป search ใน ไอ้นี่ก็ได้นะครับ ใน Play Store หรือ App Store รองรับทั้ง iPhone และ Android นะครับ แล้วเรามา ทดสอบกันนะครับ ก็คือผมจะเปิดรีโมทต้องเปิดรีโมทก่อนนะครับ จากนั้นเปิดที่โดรนกดปุ่มนี้นะครับกดค้าง นะครับแล้วก็วาง จากนั้นไปที่การตั้งค่า Wi-Fi นะครับ เปิดไว้ค้นหา Wi-Fi ของโดรนมันจะขึ้น M8 5G นะครับ กดเชื่อมต่อ จากนั้นกดที่แอปนะครับ เปิด GPS ด้วย Start Play Submit นะครับนี่นะฮะ มาแล้ว เห็นไหมภาพใสเลย นะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายภาพไว้ให้ดูเป็นตัวอย่างด้วยนะครับ ในนี้ก็จะมีอะไรมีบอกตำแหน่งของโดรนนะครับตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น โหมดบินวน โหมด Return to Home ครับถ่ายภาพนิ่งและวิดีโอ นะครับใช้คำสั่งที่มือถือได้นะครับอันนี้ก็จะเป็นซูม ก็จะซูมได้เนี่ยนะครับ นะฮะซูมได้ บอกระดับแบตเตอรี่บอกความสูงความไกล นะครับ บอก GPS นะฮะ ก่อนขึ้นบินนะครับ GPS อย่างน้อยต้องมี6ดวงขึ้นไปนะครับ ตอนนี้15ดวงนะครับก็คือทำการบินได้ นะครับ แต่เดี๋ยวเรามาทดสอบกันนะครับ ว่า L900 ตัวนี้ จะเป็นยังไงนะครับ มือถือผมก็จะใหญ่ๆหน่อยนะครับใส่ไปก็จะประมาณนี้นะฮะ รอจนไฟนิ่งนะครับก็คืออันเนี้ยพร้อมบินแล้ว เดี๋ยวลองทดสอบ ถ้าดันขึ้นมันก็ขึ้นเลยนะครับ นี่ก็คือการล็อก มันล็อกระดับของมันแล้วนะฮะ ก็คือใช้ GPS เรื่องของการสู้ลมก็ได้พอประมาณนะครับ ก็ดูนะครับว่าตอนนี้ลมแรงนะครับ ลมแรงพอสมควร ก็คือโดรนยังบินได้นะฮะ รุ่นนี้นะครับสูงไกลนะครับประมาณ200เมตรนะครับเล่นจริงๆก็50เมตร60เมตรพอนะครับ เนี่ย อันนี้ผมอยู่ที่ความสูง7เมตรเอง7เมตรคุณดูดิมันไกลสูงสูงไหมสูงแล้วนะครับแค่นี้มันก็โอเคแล้ว ถ้าจะบินสูงไป100เมตรไม่ต้องมองแล้วนะครับทะลุเมฆ โดรนจะมีโดรนทุกรุ่นนะครับทุกรูปแบบไฟจะไม่เหมือนกัน นะครับให้เราสังเกตเอาไว้นะครับสำหรับรุ่นนี้คือด้านหน้าสีเขียวด้านหลังสีแดงนะครับก็คือ ก็ จดจำเอานะครับเราจะได้รู้ว่าตรงไหนคือหัวคือหาง ครับ ผมก็ถ่ายภาพนิ่งไปด้วยนะครับก็คือเดี๋ยวเอาไว้เป็นตัวอย่าง แต่วิดีโอผมจะไม่ได้ถ่ายนะครับ อันนี้ผมอยู่ที่ความสูง23 เมตร เห็นไหม นะครับก็สูงแล้วนะครับ จะบอกว่าโดรนถ้ามันยิ่งสูงมันก็ยิ่งนิ่งนะครับพอยิ่งสูงมันอัตราการจับ GPS จะได้เยอะ นะครับมันจะนิ่ง ก็เวลาเราเล่นก็ไม่ควรที่จะเกิน50 เมตร ผมจะขึ้นไปที่ความสูงสักประมาณ50 เมตรละกันนะครับ ดูนะครับ มีความสูง50 เมตรนะฮะ52ด้วยซ้ำไป นะครับ โดรนก็ยังนิ่ง นะฮะทีนี้เรามาดูสัญญาณของภาพนะครับ เห็นไหม50 เมตร Wi-Fi ยังนิ่งอยู่นะครับผมจะเคลื่อนโดรน นี่เห็นไหมผมหมุน นะครับหมุนโดรนหน่อย นี่นะครับเห็นไหม ก็คือสัญญาณภาพยังไม่ขาดนะครับ ยังนิ่งอยู่ มุมกล้องเราปรับได้นะครับ เดี๋ยวลองปรับให้ดู นี่นะฮะ ปรับได้90 องศานะครับ เดี๋ยวผมจะลอง Return to Home กดปุ่มนี้ที่รีโมทก็ได้เอ้ยที่มือถือนะครับ Come back home นะ นี่นะครับโดรนมาแล้วเรามาดูนะครับ ดูความสูงมันจะค่อยๆลดลงนะครับ รัศมีการลงจอดนะครับก็คือ การผิดพลาดจะไม่เกิน1 เมตรนะครับอย่างที่บอก จากจุดที่ขึ้นนะครับ ตั้ง GPS ยิ่งจับได้เยอะก็จะยิ่งแม่น นะฮะความสูงก็คือมันจะลดระดับลงนะครับ สังเกตเรื่อยๆ มาโดรนก็เริ่มมาแล้วนะครับ สถานที่อาจจะไม่ได้สวยนะครับ ก็คือผมเน้นรีวิวแบบ จริงจังธรรมชาตินะฮะ ไม่เคยตัดต่อนะครับม้วนเดียวจบ ครับค่อยๆลงปึ๊บ จากตอนที่ขึ้นนะครับก็อยู่ประมาณตรงนี้แหละนะครับ ก็ทีนี้ก็ไปลงตรงนู้นก็โอเคนะแม่นอยู่ นะครับ ก็บินไปสักพักหนึ่งแบตเตอรี่ก็ยังไม่ลดนะครับรุ่นนี้นะครับเขาระบุไว้บินได้ประมาณ28นาทีนะครับเวลาซื้อไปผมให้ทำใจไว้20นะไม่ต้องไปหวังเกินให้ทำใจไว้20ก็คือเราเผื่อเวลาเล่นด้วย ครับคุณสมบัติของมันคือเวลาแบตอ่อนมันจะบินกลับเอง แต่พอทีนี้ไอ้เรื่องแบตอ่อนบินกลับเองหลายคนก็ประมาท เพราะว่าถ้าเราไปไกลๆเนี่ยพอแบตมันอ่อนเนี่ย พลังงานไม่พอมันจะตกกลางทาง นะครับ เพราะฉะนั้นให้เราจับเวลาไว้ประมาณ10นาทีหน่อยๆเราก็ควรที่จะเอาลงแล้วนะครับก็คืออย่าไปประมาทมัน นะรูปทรงก็โอเคนะผมว่าสวย มอเตอร์ brushless ด้วยนะครับรีโมท อะไรดูดีอ่ะทุกอย่างฟังก์ชันก็คือประมาณนี้ก็คือ มันก็สุดยอดแล้วนะผมว่านะ โอเคนะครับก็คือใครสนใจติดต่อตามเบอร์โทรที่ผมลงนะครับแล้วก็ราคาผมลงรายละเอียดไว้ที่ คลิปวิดีโอนะครับผม